เอามาแล้วครับพี่น้อง เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เสียงผีที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่มันมีเสียงการเมืองที่ดังยิ่งกว่าเสียงผีซะอีก ตอนนี้ทั้งโซเชียลทั้งสื่อเขมรเดือดปุดๆ ฮุนเซ็นถึงขั้นออกมาโวย ว่าไทยรังแก เปิดเสียงผีไล่คนกัมพูชา ทั้งที่คนไทยเราก็รู้อยู่เต็มอกว่า ตรงนั้นมันผืนแผ่นดินไทยของแท้ ไม่ได้ไปแตะดินแดนเขมรแม้แต่นิดเดียว แต่พอเรื่องนี้ดังขึ้นมา ฮุนเซ็นก็ไม่รอช้า วิ่งปรีไปฟ้องมาเลเซียทันทีครับพี่น้อง ร้องไห้แง ไปฟ้องแบบเหมือนเด็กโดนแกล้งว่า ไทยรังแกทำร้ายจิตใจประชาชนกัมพูชา ฟังดูเหมือนจะจบแค่นั้น แต่ไม่ครับ ถ้ามองให้ลึกลงไป ฮุนเซ็นไม่ได้แค่ฟ้อง เขาใช้เรื่องนี้เป็นบันไดขึ้นไปต่อรองกับมาเลเซีย เพื่อปูทางคุยเรื่องใหญ่กว่า ทั้งการค้า การเมือง และผลประโยชน์ระดับภูมิภาค พูดกันตามตรง เรื่องเปิดเสียงผีเนี่ย ถ้าไทยอยากจะขับไล่คนบุกรุกจริง ๆ ใช้ลำโพงเปิดเสียงก็ดีกว่าปืนอยู่แล้ว ใช่ไหมแต่ฮุนเซ็นกลับเล่นใหญ่เกินจริง เพราะเขาต้องการเวที เอาไว้โชว์บทบาทในอาเซียน และที่สำคัญคือ เขากำลังดิ้นทุกทางเพื่อให้ไทยเปิดด่านชายแดน ช่วงนี้เศรษฐกิจกัมพูชากำลังทรุดหนัก พ่อค้าแม่ค้าร้องระงม ชายแดนขายของไม่ได้ นักท่องเที่ยวก็หาย เงินไม่สะพัด เขาก็เลยต้องเอาเรื่องอะไรก็ได้ มาขยายเป็นดราม่าระดับชาติ แล้ววิ่งหาประเทศเพื่อนบ้านมาช่วยกดดันให้ไทยยอมเปิดด่าน คราวนี้พอไปเจอมาเลเซีย มาเลเซียก็เหมือนจะรับลูกฮุนเซ็นครับ ระหว่างที่คนทั้งอาเซียนดราม่ากับข่าวเสียงผี สองผู้นำเขากลับคุยกันเรื่องจริงจังอย่าง การพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาล อันนี้ของเด็ดครับพี่น้อง เพราะตลาดอาหารฮาลาลของโลกมีมูลค่ามหาศาล ซึ่งมาเลเซียเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แต่กัมพูชาอยากเข้าร่วมตลาดนี้เพื่อโกยเงินจากกลุ่มมุสลิม ทั้งสองประเทศเลยเตรียมตั้งคณะกรรมการร่วม ศึกษาแผนตั้งโรงงาน ตั้งระบบผลิต กะรวยยกประเทศ ต่อด้วยการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ หรือ medical tourism มาเลเซียเขาพร้อมเปิดโรงพยาบาลให้คนกัมพูชา แถมยังจะเปิดสาขาโรงพยาบาลมาเลเซียในกัมพูชาอีกด้วย ฟังดูดี แต่ความจริงคือเป็น SoftPower เพื่อให้มาเลเซียแผ่อิทธิพลเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านอย่างแนบเนียน ยังไม่พอครับ เขายังคุยกันเรื่องข้าวด้วยนะ ที่ซื้อข้าวมากกว่า 70,000 ตันต่อปี ฟังดูเหมือนแค่เรื่องค้าข้าวธรรมดา แต่จริง ๆ นี่คือช่องต่อรองทางการเมืองเต็มๆ เพราะใครควบคุมตลาดข้าว ก็เหมือนควบคุมเส้นเลือดเศรษฐกิจของกัมพูชา ฮุนเซ็นเอาเรื่องเล็กๆ อย่างเสียงผี มาปั่นให้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วค่อยๆ แทรกแผนผลประโยชน์ระหว่างประเทศเข้าไปแบบแนบเนียน ใช้ภาพลักษณ์เหยื่อที่ถูกรังแก เพื่อหาช่องทางฟื้นสัมพันธ์ทางการค้า แต่ที่มันชัดกว่าคือฮุนเซ็นไม่ได้มาคนเดียว เขามาพร้อมขบวนการทางการทูตที่วางหมากไว้เรียบร้อย เริ่มจากร้องไห้ ฟ้องเพื่อนบ้านทำให้ไทยดูเป็นผู้ร้าย แล้วค่อยเปลี่ยนเวทีฟ้องเป็นโต๊ะเจรจาผลประโยชน์กับมาเลเซีย ส่วนมาเลเซียเองก็ไม่ได้ขาวสะอาด เขามีผลประโยชน์ร่วมโดยตรง เพราะยิ่งไทยกับกัมพูชามีปัญหา ยิ่งเปิดโอกาสให้มาเลเซียกลายเป็นตัวกลางที่ดูเหมือนเป็นพระเอกในสายตาอาเซียน พูดอีกอย่าง มาเลเซียกำลังใช้โอกาสนี้ขยับบทบาทตัวเองขึ้นมาแทนที่ไทยในหลายเวที ทั้งเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ เพราะตอนนี้เขาอยากเป็นคนกลางแห่งอาเซียนที่ดูดี มีอิทธิพล และมีบทบาทต่อความขัดแย้งในภูมิภาค แต่ถามจริงพี่น้อง มันกลางจริงเหรอ หรือมันเลือกข้างชัดๆกันแน่ เพราะถ้ามาเลเซียออกหน้าแทนกัมพูชาแบบนี้ มันก็เหมือนการประกาศตัวว่า ฉันอยู่ฝั่งฮุนเซ็นแบบเต็มตัวแล้ว นี่แหละที่ทำให้เรื่องมันไม่ธรรมดาอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่เสียงลำโพงที่เปิดไล่ผี แต่มันคือเสียงที่กำลังถูกโยกในกระดานภูมิภาคอาเซียน และพอเรามองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นว่าฮุนเซ็นตอนนี้กำลังดิ้นอย่างหนัก หลังจากโดนไทยกดในหลายเรื่อง ทั้งชายแดน ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องแรงงานและการค้าข้ามแดน เขาเลยต้องหาทางเอาคืนโดยไม่เสียหน้า และทางเดียวที่เหลือก็คือ การตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องผี เพื่อสร้างภาพเหยื่อ แล้วเอาไปต่อรองเป็นเครดิตทางการเมือง และถ้ามาเลเซียยังรับลูกฮุนเซ็นแบบนี้ต่อไป นั่นก็หมายความว่า ภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียนกำลังขยับข้างอย่างชัดเจน ไทยเราอาจจะต้องจับตาให้ดีเพราะนี่ไม่ใช่แค่เสียงผีหลอก แต่มันคือเกมการเมืองที่กำลังหลอกคนทั้งภูมิภาคอยู่เงียบๆ